สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยจะชวนเพื่อนๆเข้าครัวมาทำอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้จะเป็นยากิโซบะนะคะ เป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นที่สามารถทำในครัวไทยของเราก็อร่อยได้เหมือนกันค่ะ วัตถุดิบหาไม่ยากค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานก็ได้ทานอาหารฝีมือเราเองแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง ให้ในช่องของแม่ครัวตัวลายด้วยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ เราจะซอยกะหล่ำปีไว้ค่ะ ตามด้วยซอยแครอทนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ในส่วนของต้นหอมนะคะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆเอาไว้โรยหน้าในตอนหลังนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้นุ้ยก็จะใช้สะโพกไก่นะคะ เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงไปในหม้อนะคะ เพื่อที่จะต้มเส้นยากิโซบะก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นยากิโซบะลงไปนะคะ เราก็จะต้มให้เส้นเขาพอคลายตัวออกจากกันนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเทน้ำในหม้อออกนะคะ ในส่วนของเส้นเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่น้ำเย็นเอาไว้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตั้งกระทะที่ไฟกลางค่ะ พอร้อนเนี่ยเราก็เอาเนื้อไก่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้พอสุกนะคะ หรือจะแอบมีกุ้งนิดนึงนะคะ ใส่เพิ่มเติมลงไป ผัดจนเกือบสุกเหมือนกันค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่ผักลงไปผัดนะคะ ใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็แครอทค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้ส่วนผสมเนี่ยทั้งหมดเข้ากัน จนกระทั่งผักเนี่ยนิ่มลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ อย่างแรกจะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยโชยุแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะ ใส่เส้นยากิโซบะที่เราต้มเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดให้ทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แค่นี้เองค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะได้เมนูกับข้าวของเราที่ทำเอง ทำง่ายใช้เวลาไม่นานค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมาก แถมรสชาติก็ดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของนุ้ยแม่ครัวตัวลายเอาไว้นะคะ เพราะนุ้ยจะมีเมนูกับข้าวใหม่ๆลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้ากับอาหารที่ทำง่ายๆทานง่ายๆกับแม่ครัวตัวลายอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ